เชฟโรเลตแคปติว่าปี 2010 ครับ เครื่อง 2.0 ดีเซลนะครับ สีสันรอบคันผมให้ 90% บวกๆครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปี 25 ดอกล้นๆเลยครับ รถเล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบภาษี 69 ทรงดีครับ รถขับขี่ดีเลย สีสันสวยครับ เงางามประมาณนี้เลย กุญแจรีโมทนะครับ ใช้งานได้ปกติ ภายในเบาะหนัง 3 แถวนะครับ เกียร์ออโต้ วิทยุจอ Android พวงมาลัย multifunction บวก cruise control ระบบแอร์ออโต้เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ เบาะหนังสวยๆครับ มีแอร์ด้านหลัง รถขับขี่ดีครับ ทรงดี เล่มพร้อม ประมาณนี้ครับรอบตัว สวยเงางาม ขายกันถูกๆไปเลยครับ จะตาเครื่องให้ชมนะครับ ติดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆนะครับ เลขไมล์210,000ครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ประมาณนี้ ภายในสวย เบาะ3แถว แอร์หลัง เครื่องดีเซล 2,000 รถปี 2010 นะครับภาษี 69 สนใจมาลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย